อายุจะเข้าเลขสามแล้วค่ะ กว่าผิวหน้าจะกลับมาดีได้ ก็ลองมาหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆเลยทุกคน แถมหน้ายังหมองคล้ำแล้วก็มีจุดด่างดำอีกด้วยนะหน้าไม่สดใสเลย ตั้งแต่ที่ได้ใช้สบู่ตัวนี้เลย Beauty White Vampire Whitening Soap ตัวนี้นั่นเองค่ะ เขาสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาได้ หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยทุกคน และที่สำคัญนะหน้ายังดูตึงกระชับริ้วรอยเนี่ยก็ไม่มีอีกด้วยค่ะ กว่าผิวหน้าจะกลับมาดีได้เนี่ยคือก็ลองไปหลายตัวเหมือนกันทุกคน แต่ว่าตั้งแต่มาเจอตัวนี้ก็คือสยบที่ตัวนี้เลยค่ะ เขาจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกลับมาขาวกระจ่างใสขึ้นนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วย แล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ดีจริง และนี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่มีปัญหาจำพวกฝ้ากระหรือว่าริ้วรอยตรงไหนนะคะ เราก็สามารถฟอกฟอกสบู่นะคะ เราก็เน้นตรงนั้นเป็นพิเศษได้เลย ตัวนี้ไม่มีสารอันตรายนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยจ้า ต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่ผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าขาดน้ำแบบพลานะคะสำหรับใครที่ใช้อะไรแล้วผิวไม่ดีขึ้นอยากให้ได้ลองแล้วจะติดใจ เพราะว่าหน้าใสจนต้องกลับมาซื้อซ้ำค่ะ